น้ำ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 ดินแน่ เอานี่
เอ้ยเอ้ย
แล้ว บิวสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องลูกพระอาสุภสุคน หลังจากที่ห่างหายไปดนนาน
ที่รถ ที่แดง
รถสีแดงวะลูก
รถที่ขาว
รถสีขาวตัวใดลูก
รถที่ขาวตู้
อ๋อ อันขี่รถตู้อ่ะ โอ้พ่อเราเฮ็ดหยังหันอีพ่อเฮ็ดหยังบิว
ที่
หื
รถตู้
อีพ่อเราเฮ็ดหยังลูก
ที่รถตู้รถตู้พังพังพัง
บิวเบิ่งหยังบิว เบิ่งพิซซ่า
มันเจ็บมันเจ็บ
หื
เบอร์เกอร์ไม่ดีต่อสุขภาพ พริกหยวกดีต่อสุขภาพ
โอ้ย ตึบตึง
ดีต่อสุขภาพ
กินหยังบิว
อันนี้อันนี้
ปิ้งกบ
พิมพ์จุก
ทอดกบ
ออกมาได้แล้ว เร็วเข้าช่วยแม่ด้วย
เบิ่งบิว เขียนใส่ผนัง เต็มมาเลย
เก่งจังเลย ขอบคุณที่ช่วยนะ
ไอหลิงเรากำลังเฮ็ดเตียงให้บิว
โอ้ยหยุดพับเปิด
เฮ็ดเตียงน้อย เฮ็ดเตียงน้อยให้บิวลัน อยู่ก้องต้นไผ่ เฮ็ดเตียงแมต แมตปลายหน่อยหนึ่ง แมตซาว เบิ่งอ้น อืม ไอ้อ้วน ไอ้อ้น ทอด กินอ้อย เป็นหยัง พี่ว่าติ
เอาขวานออก แม่นบ่
เบิ่งอ้นตัวนี้ มีสามตัวอ้น จ๊ะอี กลับเข้ามาหาบิว คุณบิว เฮ็ดอีหยัง
Life is the best.
ซื้อไอศครีม ลูกเป็นไข้
มาชื่อไอชิมนะ
ลูกเป็นไข้
ชื่อไอชิมนะ
ลูกเป็นไข้
ชื่อไอชิม
เอ้ยสบายดีก่อนแม่ เดี๋ยวแม่พา เดี๋ยวแม่พาไปซื้อ ซื้อไอศครีม นี่ห่าวก่อนไหม นี่ห่าวไหม นี่ห่าวมามาไหม นี่ห่าวกัน นี่ห่าวแล้วแม่พาไปซื้อไหม
你好是
นี่ห่าวเอาก่อน
你好。
ว่าดีๆลูกว่าอยู่ใส่กล้องดีๆลูก โอ้ย เป็นไอ
阿丁，
นี่ห่าวเอาไป
你好。
บิวเว้าใส่กล้องดีๆก่อน ไอบิวใหญ่แล้ว
I want another ice cream. Kiwi. I like
ไปเอาขนมมาให้ลูก ฮะ ไปเอาขนมมาให้
Yummy, yummy.
ว้าว มีเท่าแก่น้อยพร้อมบิว
I want another.
มีสาหร่าย ประตูเอาขนมมาให้มา นี่มีช็อกโกแลต มีอหย่างอันนี้ หมูหยอง มีขนม
และ
บิก้า
ผมเอา
ว้าว หลายแท้
ได้แล้ว
นี่ขนมลูก ลูกเสียเสียแล้วป่ะ
ได้แล้ว
เสียเสียแล้ว
อันนี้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 
แกอันนี้ป่ะลูก
แค่อันนี้
เลยเลยเลย แกะขนมให้บิว ว้าว
One thousand dollars.
เสียเสียแล้ววะเสียเสียมามาแล้ววะมามาแกะให้เสียเสียมามาแน่เสียเสียเสียมามาแน่เอาคุณโบเสียเสีย
เออ เฮ้เฮ้เบอร์เด
หืม
เบอร์เด
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแม่แกะให้เอาโทรศัพท์เผ็ดว่ะมามาชิมหน่อยมาตำตำอืมเผ็ดเลยนี่บิวเออมีพริกพร้อมมีหมกเผ็ดน้ำน้ำอืมเดี๋ยวน้ำใส่ตั้งไว้โต๊ะ
น้ำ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 
น้ำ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 เป็นหยังลูก
เด็กใจรถ
กินกินเผ็ดหลายโพด
น้ำจีแมม
หืม
แมม
โอเค
น้ำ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 ดินแด้
<laughs> ลินคนเดียว เอาป้อนแบบแบบไหม
น้ำน้ำน้ำ
<laughs> อร่อย
อร่อย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
มาเด้อมากินเอาไหม มาเด้อมากินขนมกับบิว กินนมน้ำบิว เออ เดี๋ยวบิวเมย์จับมานี่อยู่เฮ็ดเตียงให้ลูกดิ
อันนี้ ให้คอ
ให้พ่อเฮ็ดหว่า เออเดี๋ยวแม่จับมานี่ให้เราก่อน เอาเอาเอา เข้ามาพี่นะเข้ามาในพี่นะเข้ามาในพี่นะลูก เข้ามาในเข้ามาใน
แบดแบด พ่อ แบดแบด
บ่มาใกล้บ่มาใกล้
มาใกล้ยับยับยับมาอยู่หลังแม่พี่
แบดแบด พ่อ
เออ
แบดแบด
เข้ามาก่อนโดย
ครับ
ออกนอก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกดู เอามันยัดเข้าอีกไง
อ๋อมีคนนั้นคนนั้น
พ่อได้ได้ เอานี่เอานี่เอานี่
เอ้ยเอ้ย
วิว
ปีท่านก็บอกเข้ามา
เออโอ้แม่ไม่ได้เป็นผู้เฮ็ด แม่เป็นผู้เฮ็ดเอง
อันนี้ค่ะ นั่นค่ะ
บ่แม่นพ่อเฮ็ดให้ลูก เตียงนอนลูก
เจนนลูก
ได้เตียงเตียงนอนวิวเอาผ้าปูแม็กมาใส่ เนาะ เอาผ้าปูแม็กมาใส่แม่ซื้อมาได้เกตให้
เอา
ผ้าห่มแม็กพร้อมโอเคแม่ซื้อให้ เก็บมารถไว้
เอ้ยเอ้ยมาจากสิบทางมัน
บ่มีนะ อยู่เทิงพุ่น
ยามบุพอ
เออ
ไปซื้อน็อตอีก ไปไปขี่ไปเลย
แล้ว
ตัวนั้นพีแล้วลูก ขี่ขี่ไปเลยลูก
พอแล้วพอ
อีพ่อไปซื้อนั่น น็อตลูก อีพ่อไปซื้อน็อต ไปไปขี่ไปเลย ไปขี่รถโอ้ยโอ้ย
เอา
ไปขี่รถใหญ่ลูก บิว บิวไปนำอันนี้ แล้ว
ใจใจไม่มี
ขี้ไก่บ่มี
ใจใจไม่มี ใจใจ
ขี้ไก่บ่มี
ใจใจไม่มี
เออป้ากวดแล้วบ่มีขี้ไก่
ย่างกลับบ้าน ไปจับไม้เตียง นี่อย่างบิว ไปไปไหมแดดบักแดดแดดมานี่
<laughs> เข้ามาพี่
มันมันกันมัน
เอาไหมพี่
เข้ามาพี่
จับ
เอาลิงตัวนี้คือว่าอยู่ทางนี้ตัวนั้นคืออยู่บ่อยู่
เนี่ย
ไม่เจ้านะ
บ่อันคำซื่อ
โอ้ในรถคันหนึ่งนะรถคันหนึ่งขอก็บ่ได้ โอ้ <laughs> โบ
จับตัวนี้พี่นะให้มันซื้อนี่นะ
มึงน่ะเออชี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 ตัวนี้พอเพิ่นเฮ็ดแป้นแล้วลูกเพิ่นเอารถแล่นเออ เข้าไปพุ่น ไปแล่นรถอยู่พุ่นโอ้ชิงชิงชิงเลย
นู่มาหาคอยเด้อ
ๆอืมอืมอืม
โอ้ยรถนี่ก็ขี่อยู่ประจำเนาะ
เจ้าสิจับได้สองน็อตหนึ่งว่ะย้านมันบ่อยู่
ไปเลยเอา อันยังอ่ะ
นูมาหา
อันนี้สายไฟมันซื้อไหม
อืม
เอาไหมตอกเลยไหม
คือว่านั่นน่ะมีตู้มีโอเจใส่บ่ได้ใส่ฟ้าไว้
โอ้โหเอาเอาเอามาเอาไป
มันเอารถแล่นลง
แม่นว่ะ
มึงจะไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่อันเฮ็ดอันนี้ก่อนแป๊บนึง
พี่ ลูกเดียวแม่แม่เอาออกมามาแลนอยู่พี่ลูก อยู่ไปจับเด้เอาเอาอยู่ไปจับเด้เจ้าในไฟ อันสายไฟนั่นก็อยู่น้ำค่อนตีเล็กหัน
เดี๋ยว
ใช่ป่ะ
หนึ่งหนึ่งเอาไหน ใครก็เมื่อกี้นี่ จับสามน้อยเพิ่นต่อ
ยามมันบ่อยู่
ผ้าเสื้อบักนักนะ
โอ้ยพวกเจ้าบ่ได้นั่นตัวบอกพวกเจ้าบ่มีขาตัวนี่ไปไกลเอาผ้าเสื้อใส่แป้งตัว
เออ
มันสิไปอีหยัง
เอามันก็โยกก็เงียบเนาะ คิวมันอยู่ในข้างหน้าเลย
ไม่ใช่เนอะ
มึงมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องหออันนี้ห้องหออันนี้ห้องหออันนี้ห้องหออืม
เอาตัวไหน
เออ
เอามันไหนพี่นะ
เข้าไปไหนเข้าไปไหน
เอามา
สิทึกไฟเข้าไปไหน
เดี๋ยวแล้วแล้ว
สีสีสี
เอามันไหนพี่นะ
แหลม
แหลมเลย
ที่เป็นโยกโยกว่ะ
เนี่ย
มันเป็นโยกโยกว่ะ
มันบ่เพียง เฮ้ยนี่เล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 ย เอาไปเล่นเล่นอยู่นอกไปเล่นอยู่นอกมันนะ
มามาพี่มาเนี่ย